สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรากลุ่มโครงงานที่ 9 วันนี้จะมานำเสนอและสาธิตวิธีการทำหมั่นโถวมูเตลูอย่างละเอียด
ถ้าพร้อมแล้ว ไปเริ่มกันเลย
ไปเริ่มกันเลย
นมสด 165 ml ยีสต์ 1 ช้อนชา น้ำตาลทรายขาว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะ แป้งสาลี 300 กรัม ผงฟู 2 ช้อนชาค่ะ
มาเริ่มด้วยวิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะใส่นมสดแล้วก็ยีสต์ลงไปค่ะ
จากนั้นคือคนยีสต์กับนมสดให้เข้ากันดีนะครับ
ตอนต่อไปนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายขาวค่ะ
แล้วคนน้ำตาลทรายขาวให้ละลายจนหมดนะครับ
ต่อไปนะคะ เราจะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งสาลีค่ะ
แล้วคนแป้งสาลีให้เข้ากันดีนะครับ
จากนั้นเราจะใส่ผงฟูลงไปค่ะ
ต่อไปนะครับ เราจะพักแป้งไว้ 30 นาที เมื่อแป้งที่พักไว้ครบ 30 นาทีนะครับ เราก็จะเอาแป้งที่พักไว้เนี่ยเอามารีดต่อครับ ต่อไปนะครับ เราจะเอาน้ำเปล่าเนี่ยทาบริเวณหน้าของแป้งนะครับ เราก็จะม้วนแป้งครับ ต่อมานะครับเราจะตัดแป้งแบ่งเป็น 8 ชิ้นครับ ต่อมานะครับเราจะเอาแป้งที่เราตัดไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมาวางไว้บนกระดาษไขครับ เพื่อนำไปนึ่งครับ
ต่อไปค่ะทำการนึ่ง 40 นาทีค่ะ
ตอนนี้เราก็นึ่งครบ40 นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สแล้วก็พักอีก 15 นาทีค่ะ นะคะ ครบ 15 นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอาหมั่นโถวออกมาค่ะ
หลังจากพักหมั่นโถวไว้ 15 นาที เราจะเอาหมั่นโถวลงไปทอดในไฟกลางค่ะ
Wow. ต่อไปนะคะก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะนำไส้นะคะ ใส่ลงไปในหมั่นโถวนะคะ
สุดท้ายนี้นะคะ พวกเราจะใส่ไส้เพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์มูเตลูนะคะ ความหมายแต่ละไส้มีความพิเศษดังนี้ค่ะ 1. ไส้สตรอเบอรี่ค่ะ หรือแยมสตรอเบอรี่ คนที่สุ่มได้ จะสามารถดูดวงเรื่องความรักได้หนึ่งเรื่องค่ะ 2 แยมส้ม คนที่สุ่มได้สามารถดูดวงเรื่องการเงินและการงานได้1คำถามค่ะ 3. ซอสช็อกโกแลต คนที่สุ่มได้สามารถดูดวงเรื่องสุขภาพได้1คำถามค่ะ และสุดท้ายคือไส้ secret ค่ะ คนที่สุ่มได้สามารถดูดวงเรื่องอะไรก็ได้3คำถามค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอและการสาธิตวิธีการทำหมั่นโถวมูเตลูเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เริ่มกันเลยค่ะ
เริ่มกันเล ย นมสด165 ml ขออีกรอบขออีกรอบนึกถึง
นี่คือของกู
โอ้โห
โอ้
มึงลมพัด
เออว่าเราทำของกินใช่ปะ
พวกเราจะใส่ไส้เพื่อให้เข้าเอาใหม่
เอาเลยไหม
หลบ
ไม่ต้องรีบนะคะ พี่ไม่ต้องรีบเลย
ใส่หูฟังด้วย
โคตรชิวดง
โอ้ ป้าไม่ต้องรีบ
ทิ้งหมดแล้วนะ
เอาถุงมาเจ๊
เอาไปเอาไปเอาไป
ทิ้งก่อน
เฮ้ยยกอันนี้
แผนกยกถังแก๊ส
ว่าหางจอ
โอ้ยนี่หนักอ่ะ
ฮะ มายกนี้มา
ใครยกอันนั้นมา
ไอ้ปางยกมาตั้งแต่
โอปอทำได้อันเนี้ยไป
แล้วปางยก
อันนี้เรายกได้แต่เรายกไม่ได้
ไอ้ที่ปางยกถังแก๊สได้อาจจะเพราะมันใกล้หมดแล้วหรือเปล่า
เออบอกแล้ว
อันนู้นอะใกล้หมดแล้วมันเลยเบา
เออมันเลยเบา ช่วยเปล่า